สวัสดีครับทุกคนนะครับเนาะมาขอกันรถคือเก่านะครับเช้านี้ก็จะพามายามมองคือเก่านะครับเนาะกูมองมาเฮ้นะครับมาสองดังนะครับวันนี้มาสองดังครับ เอ่อมอง มองสามกับมองเจ็ดนะครับมาสองดังนะครับมาลองดูว่าจะมาประมาณนะครับ อ่าไปดูพร้อมกันครับ เชิญครับ นี่ครับ จะใส่ไปนู่นนะครับออกไปนู่นนะครับเพราะมัน มันยาวนะครับเนาะมันยาวแล้วก็ค่อนข้างลึกนะครับนี่คนไทย ให้ดูข่าวๆชื่อนะครับ ตอนกู้ผมยังคงก็คือสิบริไทยดูนะครับเนาะ มาลุ้นกันข้างบนดีกว่านะครับนี่ครับนี่ก็ลงมานี่นะครับนี่ นี่นะครับ อยู่ในน้ำนะครับนี่นี่นะครับ น้ำกับ เป็นเอวแล้วครับน้ำก็ได้ นี่ครับบรรยากาศบรรยากาศนะครับ นี่นะครับ ยกผมจะยกให้ดูซื่อๆนะครับเนาะ ตอนกู้ยังคงก็คือจะ บริทายให้ดูนะครับ นี่ ครับ ถ่ายหมอก พอดีพอดีหนึ่งเอาแล้วครับเนาะยาวเกินนะครับ หมอกมันนี่นะครับ โอ้น้ำขึ้นไปเอวแล้วครับนี่ นี่ก็ถึงเรียบร้อยแล้วครับ นี่ถึงแล้วครับผมอยากให้ดูนะครับ นี่นะครับนี่ ปลานะครับ โอ้ปลาบูนะครับ อ่าปลาบู นี่ปลาเข็งนะครับ ปลาเข็งโอ้ส่วนมากจะเป็นปลาเข็งปลาหลายอย่างนะครับ โอ้ โอ้เดี๋ยวมาดูทางบนดีกว่าครับผมยกให้ดูสำนี้นะครับเนาะนี่นะครับเป็นปุ่มจริงๆนะครับนี่ อ่ะเดี๋ยวมาดูทางบนครับ นี่นะครับผมก็กู้ออกมาหมดแล้วครับนี่นะครับกู้หมดแล้วนะครับมาสมนะครับ นี่ นี่นะครับ เป็นปลาขาวปลาบูปลายังนะครับนี่นะครับนะถือว่า ได้อยู่ครับถือว่าได้อยู่นะครับ นี่นะครับ มาบึงมองเจ็ดเส้นนะครับ นี่นะครับ มันประมาณมองนั่นนะครับมองไงมันพันเอานะครับปลาพันกันนี่ครับปลาโอ้ยมีแต่ตัวใหญ่นะครับนี่ครับ นี่นะครับ โอ้สุดยอดมากนะครับวันนี้นะครับ ถือว่าสำเร็จครับเนี่ย เนี่ย มีตัวใหญ่นะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปลดแป๊บนึงครับเนาะ นะครับ นี่ครับ ปลดออกเจ็ดเส้นนะครับนี่ โอ้ยเนี่ย เนี่ย มันปลดปลดยากปลดเย็นนะครับ เนี่ย โอ้ย อย่างนี้ต้องสีกออกยากสีกอย่างเดียวครับ โอ้ยสีกอะ ลงทวนสีกเลยแหละมันสีกไม่ออกหรอก เออ ไม่เหลือละตะข่ายอะ เอามาเก็บปิดหมดแล้วครับนะ ต้องสีอย่างเงี้ยอะ ตัวใหญ่นะครับ พันนะครับ โอ้ นี่นะครับ เนี่ย เนี่ยตัวเป็นโลเลยครับเนี่ย มาพันนะเนี่ยเนี่ย โอ้ นี่ ตัวนี้นะครับเจ็ดเซนได้เฉพาะนะครับนี่นี่เจ็ดเซนได้เฉพาะนะครับ อันนี้ปลาคอมาจากไหนเนี่ยมามาคาบนะครับปลาคอ อ่า โอ้ยอันนี้ก็พันอีกแล้ว พันอีกแล้วหาเลี้ยงอีกแล้วออกมาได้ก็ซีก นี่ซีก พันอะไรก็ซีก นี่ โอ้ยขนาดสีกนี่ออกมาได้อีก ยังมันหมานนะครับ กันยังประมาณก็โห แทบจะไม่ได้นะครับ สมัคร เจ็ดเส้นจะไม่ค่อยถึกนะครับวางใดๆนะครับ นี่ก็ลองมาใส่สองด่างนะด่างนะผมกู้ผมเอาออกมาแล้วนะครับปลานะครับ นี่ นี่นะครับ อ่ายังเลี่ยนอยู่นะครับ ยังสดๆอยู่นะครับ โอ้อันนี้ก็พันอีกแล้ว เชี่ย พันสามสั้นสี่สั้นอีกแล้ว โอ้การบอกพันเอาไปโยนะครับเพราะมันตัวใหญ่นะครับใหญ่กว่าโม่งนะครับ ตัวใหญ่กว่าโม่ง พันต้องฉีกออกแล้วครับ ออกมาได้แล้วครับบอกออก โอ้นี่พันจะได้สั้นเนี่ย ขนาดฉีกนี่หมดทะลุเลยอะ ถ้าคนมาพันเนี่ยบริกินนะครับ นี่ นี่สกอนละ โอ้ยแต่ละโตนะครับ นี่ แต่ละโตเป็นตะออนซ้อนขึ้นยังเนี่ยครับโอ้ยเนี่ยนะครับ มันเริ่มเลยนะครับนี่ อ่ะ หมานประมาณนะครับ วันนี้ผมชื่อว่าหมานนะครับ ขนาดหอยยังถึกนะครับปาด นี่นะครับทั้งหมดทั้งพวงในสำเนียงนะครับนี่นี่นะครับ นี่ ทั้งสองดังนะครับ สองดังนะครับ โอ้วันนี้ยอดมากเลยครับวันนี้ยอดมากนะครับ นึกว่าจะไม่ได้ขนาดนี้ซะแล้วโอ้โห เอาปลาไปลาบเลยครับเด้อ เอาละครับคลิปนี้ผมก็จะได้พักซ้ำนี้นะครับ พบกับผมใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้กล่าวครับว่าสวัสดีครับบ๊ายบายเจอคลิปหน้านะครับ <laughs>